ขี่ดี ขี่นุ่ม ใครๆก็หลงรักค่ะ ยามาฮ่าฟิน ที่รัตนเภสัชยานยนต์ ซื้อรถช่วยดาวน์ 2,000 บาท ออกง่ายๆ ไม่ต้องค้ำ เอกสารไม่ยุ่งยาก ทะเบียน ประกัน พรบ ไม่ต้องจ่าย โปรแน่นๆ ออกรถทุกคันตั้งแต่ 2 ถึง 31 มกราคม 69 รับเลยน้ำมันเต็มถัง หมวกกันน็อก เสื้อแจ็คเก็ต อุปกรณ์ทำความสะอาดรถ และอื่นๆ อีกมากมาย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 056-701-777 หรือเข้าไปดูที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ใกล้บ้านได้เลยค่ะ
การเมืองช่วงนี้คึกคัก ผู้สมัครสสหลายพื้นที่เร่งลงพื้นที่พบประชาชน ล่าสุดผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเขต 2 จังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่อำเภอหล่มสัก รับฟังปัญหาปากท้อง ค่าแรง และสวัสดิการแรงงาน นายธนะโรจน์ อัครกิจชัยนนท์ หรือพงษ์เพชร ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 จังหวัดเพชรบูรณ์ พรรคเพื่อไทยหมายเลข 6 เดินหน้าลงพื้นที่หาเสียงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดพบปะพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองหล่มสัก ในชุมชนต่างๆ และตลาดท่าพล เพื่อรับฟังปัญหาและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ประชาชนเข้าพูดคุยให้กำลังใจและสะท้อนปัญหาโดยตรง โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้แรงงานโรงงาน ที่ฝากให้ดูแลเรื่องค่าแรง ค่าครองชีพ และสวัสดิการแรงงาน ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าในตลาดระบุว่า ต้นทุนการค้าสูงขึ้น แต่กำลังซื้อยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ ประชาชนจำนวนมากยังสะท้อนว่าชื่นชอบนโยบาย 30 บาท รักษาทุกโรคของพรรคเพื่อไทย และต้องการให้เดินหน้าต่อยอด เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขของครัวเรือน นายธนะโรจน์กล่าวว่า พรรคเพื่อไทยยึดหลักนโยบายที่ทำได้จริง แก้ปัญหาปากท้องประชาชน ทั้ง 30 บาท plus รักษาทุกที่ พักหนี้เกษตรกร 3 ปีทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย ประกันกำไรพืชผลทางการเกษตร 30% พร้อมคูปองปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ และลดค่าไฟฟ้าเหลือหน่วยละ 3 บาท 70 สตางค์ รวมถึงนโยบายหวยเกษียณ ล้างหนี้นอกระบบ มาตรการผ่อนดี 1 ปีฟรี 1 งวด และโครงการเรียนได้งบ จบได้งาน เพื่อสร้างโอกาสให้แรงงานและเยาวชน จึงอยากขอแรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน ให้โอกาสผมเข้าไปทำหน้าที่สสเพื่อผลักดันนโยบายเหล่านี้ให้เกิดผลจริงในพื้นที่ ทั้งนี้นายธนะโรจน์เชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ เลือกสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยหมายเลข 9 และเลือกสสเขต 2 จังหวัดเพชรบูรณ์หมายเลข 6
เราอยากได้นโยบายที่ว่าเห็นอาจารย์เชนพูดว่าใครมีรายได้ไม่ถึง 3,000 บาทเนี่ย ท่านจะผลักดัน เติมเงินให้ 3,000 บาท ผู้ที่มีรายได้น้อยอะไรประมาณนี้ขอให้ช่วยผลักดันด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะคนจนที่หลังบ้านบ้านเช่าเยอะแยะ
เยอะเลยใช่
ค่ะเดี๋ยวจะไปพูดให้เขาฟัง
อยากให้เข้าถึงงบประมาณให้ถึง
ค่ะ
คน
ถ้ามีงบประมาณแล้วก็เงินผู้สูงอายุนี่ก็ผลักดันให้ด้วยนะคะ
ไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค
เบอร์6 ครับวันนี้เบอร์6 นะครับ ผู้สมัครสสเบอร์6 อยู่ด้านหน้าครับโบกไม้โบกมือครับ
เพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้พร้อมที่จะทำต่อไป ยกเครื่องประเทศไทยล้างหนี้ทั่วไทยทำให้คนไทยรวยได้ ก็เพื่อเราคนไทยแข็งแรงกายใจ30 บาท AI ช่วยได้ สุขภาพขึ้นใหม่ลดความเหลื่อมล้ำไปทำเพื่อคนไทยเต็มที่เราจะสร้างโอกาสให้พี่น้องไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ ทุกคะแนนที่มีจะเป็นตัวชี้ประเทศไทย เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้ เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้เร่งทำรถไฟ20 บาทตลอดสาย มีบ้านเพื่อคนไทยลดค่าใช้จ่ายใครก็มีบ้านพักอาศัย เพื่อเราคนไทยซอฟต์พาวเวอร์ไทยสร้างงานได้ไกลเต็มที่ และทำเพื่อผู้สูงวัยมีหวยเกษียณให้ชีวิตในบ้านปลายอยู่ดี เราจะสร้างโอกาสให้พี่น้องไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ ทุกคะแนนที่มีจะเป็นตัวชี้ประเทศไทย เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้
พรรคเพื่อไทยเบอร์9ทำได้ ธนโรจน์เบอร์6ทำได้